สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเริ่มฝึกบินแบบ 3D กันเลยนะครับ กับเพื่อนๆ คนไหนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ จนแบบหงายท้องตีลังกาได้นะครับ ก็ ผมมีความหวังนะครับว่าอยากจะให้ เพื่อนๆที่กำลังฝึกบิน 3D อยู่นะครับ ไม่ต้องตกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินในการซ่อมแซม เดี๋ยวจะบอก เพื่อนๆนะครับว่าเดี๋ยวผมในคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวเจ้าตัว สเกล ไซส์500นะครับ เป็น Huey จะรีวิวขายนะครับลำนี้ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็ ทักกันมาถามได้นะครับ ก็อยู่ใน rate ราคาประมาณ 52,000 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ให้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ กับฮอ Huey เป็นไซส์500นะครับ มีแบตให้1ก้อนนะครับ แล้วก็เป็นกล่อง H1 ด้วยนะครับ ที่สำคัญคือเป็น GPS นะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ ใครที่กำลังมองหานะครับฮอสเกล กล่อง GPS นะครับ ก็ ติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยคือผมให้ดูรูปก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยก็ผมจะมารีวิวเพื่อคั่นเวลา กับเพื่อนๆที่กำลังจะฝึก 3D อยู่นะครับ ก็ขอคั่นเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาฝึกกันต่อนะครับ กับ การ hop นะครับ การฝึกบินแบบ 3D อ่ะอันดับแรกเราก็ต้อง hop ก่อนนะครับ การ hop เนี่ย ก็ hop ทั้ง normal นะครับ hop ทั้ง normal แบบนี้นะครับ แล้วก็ hop ทั้ง invert เราจะต้อง hop ทั้งหงายท้องแล้วก็ทั้ง normal แบบนี้ให้ได้นะครับ แต่ว่าขั้นตอนมันไม่ได้สวยหรูนะครับ เราจะต้องมีการฝึกที่ใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครทักษะไวนะครับ อาจจะเป็นแค่อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็ได้แล้ว มันอยู่ที่ว่า ความไวของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ทักษะของแต่ละคนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราจะมา ถามว่า ผมต้องใช้เวลา hop กี่เดือน ใช้เวลากี่อาทิตย์ ผมถึงจะ hop ได้นะครับ ตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ว่าคุณน่ะ ใส่ใจกับมันมากแค่ไหน แล้วก็การฝึกฝนของคุณน่ะเข้มข้นมากแค่ไหนนะครับ ไม่มีอะไรมาวัดได้ว่าคุณจะต้องเป็นในระยะเวลา1อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะครับ ตอบไม่ได้ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับในการ hop นะครับ คุณจะต้อง hop normal ก่อน ในส่วนของ invert อะ ตัดทิ้งไปก่อนนะครับ คุณต้องมาเก็บพื้นฐานในเรื่องของ normal ก่อนนะครับ normal น่ะขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือเราต้อง hop เอาหางหันหาตัวแบบนี้ก่อนนะครับ เราต้อง hop แบบนี้ก่อน โดยการเอาหางหันหาตัว ตอนที่เรายกฮอขึ้นมานะครับ เราต้องให้หางมันหันหาตัว แล้วก็ควบคุมให้ฮอเนี่ยมันอยู่ตรงหน้าเราให้ได้ ไม่ให้มันอยู่ต่ำกว่า หรือสูงกว่านะครับ ต้องให้มันอยู่ในระดับสายตาที่เรามองไปนะครับ แบบนี้ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกขั้นตอนแรกนะครับ คือการ hop เบื้องต้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือก็จะต้องหันซ้าย แล้วก็ hop นะครับ ตอนนี้มันก็จะมาแย้งตรงที่ว่าคนที่ถนัดขวากับถนัดซ้ายเนี่ย มันจะฝึกไม่เหมือนกัน คนที่ถนัดขวาจะต้องหันไปทางซ้ายก่อนนะครับ ต้องหันไปทางซ้ายมือของเรานะครับ เราต้องหันฮอไปทางซ้ายมือของเรา อันนี้สำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ แต่ว่าถ้าคนที่ถนัดซ้าย ก็จะต้อง hop หันหัวไปทางขวาสลับกันนะครับ เอาต้องขั้นอันนี้คือขั้นตอนที่2นะครับ ต่อมา พอเราหันได้ทั้งซ้าย แล้วก็ขวาแล้วนะครับ เราก็ค่อยมาหันหัวเข้าหาตัวนะครับ แต่การฝึกแบบนี้นะครับ มันจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับสำหรับมือใหม่หลายๆคน ไอ้ที่แบบว่าจะไป flip หงายท้อง hop ได้ปุ๊บก็ไป flip เลย อย่างเงี้ยโอกาสตกมีสูงนะครับ แล้วเราก็มาเสียค่าอะไหล่ค่าซ่อมโดยที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆมือใหม่จะต้องมาฝึกตามขั้นตอนนะครับ hop เอาหางหันหาตัว hop หันหัวไปทางซ้ายสำหรับคนที่ถนัดขวานะครับ หรือจะ hop หันหัวไปทางขวากับคนที่ถนัดซ้ายนะครับ เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจแล้วก็นึกภาพตามด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็น nose in ถามว่า nose in สำคัญไหมสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าท่า nose in เนี่ยมันเป็นท่าที่สามารถจะเอาไปต่อยอดฝึกต่อในส่วนของ invert ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีเราต้อง flip กลับหลังแบบนี้นะครับ เวลาที่แบบว่าเราตั้ง nose in ปุ๊บเนี่ย เราต้อง flip กลับหลังปุ๊บ แล้วก็มาตบท่านี้ เพราะฉะนั้นการ hop เอาหางหันหาตัวโดย invert แบบเนี้ยเพื่อนๆก็ต้องทำเป็นด้วยนะครับ ต้องทำได้ด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการฝึก hop แบบเนี้ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร แต่อาจจะไม่เยอะก็ได้ ถ้าใครที่มีพรสวรรค์หรือมีทักษะ การรับรู้หรือว่าการฝึกฝนที่เร็วกว่าคนอื่นทั่วๆไป ซึ่ง อายุนะครับมันจะเป็นตัวบ่งบอกว่า เพื่อนๆเนี่ยจะฝึกได้เร็วได้ช้าเนี่ยมันอยู่ที่ว่าความใส่ใจ การฝึกฝนนะครับ แล้วก็เรื่องของประสาทของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่อายุน้อยๆนะครับ ประสาทจะไวมาก เพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าอย่างเด็กอะประมาณประถมนะครับ ประมาณป.5 ป.6 เนี่ย พ่อแม่สนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องหอนะครับ เพราะคือบ้านรวยว่างั้นเถอะนะครับ <laughs> บ้านรวย ก็ซื้อฮอให้ลูกนะครับ แล้วลูกก็ไปฝึกตามขั้นตอน hop ฝึก hop ฝึกหันหัวสี่ทิศฝึก มันจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ มันจะมีหมุนต่อด้วยนะครับ หมุนหมุนหมุนไม่พอมาหมุนช้าๆกันรอบทิศอีก แล้วก็มาหมุนเดินทางอีกนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆจะต้องใส่ใจนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจ ที่เราจะต้องฝึกตามขั้นตอนแบบนี้นะฮะ โอกาสตกมีไหมมี โอกาสตกมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าบางทีเราหลงนะฮะ เรายังกันไม่ได้ นะครับ เราก็พอตั้งท่า nose in เข้ามาแบบเนี้ยมันจะกลับซ้ายกลับขวาหน้าหลังหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆจะต้อง มี simulator ด้วย simulator คืออะไร นะครับ simulator ก็คือเป็นโปรแกรมฝึกบินนะครับ เราจะต้องไปบินในคอมพิวเตอร์ โดยใช้วิทยุที่ต่อเข้ากับ USB หรือว่าเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรม ผมมีคลิปเกี่ยวกับในเรื่องของการติดตั้งโปรแกรมอยู่นะครับ ก็ถ้าใครที่ อยากจะรู้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ทางด้านบนนะครับ การติดตั้งการ calibrate นะครับ การเลือกใช้วิทยุแบบไหนที่เอามาบิน simulator ไอ้ตรงนั้นก็ จะแยกย่อยไปอีกนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็จะสรุปเลยนะครับ ก็คือว่า อันดับขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้อง hop แบบนี้ก่อน เอาหางหันหาตัว อันดับที่ 2 หันหัวไปทางซ้ายกับคนที่ถนัดขวา นะครับ อันดับที่ 3 หันหัวไปทางขวากับคนที่ถนัดซ้าย แล้วก็ท่าที่ 4 นะครับ ก็คือเป็นท่า nose in แบบนี้ hop เอาหัวหันหาตัวให้ได้ ถ้าเราทำท่านี้ไม่ได้เราไปต่อไม่ได้นะครับ ยังไงก็ไปต่อไม่ได้ เพื่อนๆจะต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ แต่ถามว่ามันยากไหม มันไม่ยาก ถ้าเราตั้งใจนะครับ ถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำ ถ้าเรายังทำไม่ได้ทำใน simulator ก่อน แต่ว่าใน simulator กับของจริงเนี่ย ความรู้สึกมันจะแตกต่างกันนะครับ มันจะไม่มีความกดดันนะครับ ตกเริ่มใหม่ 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 แต่ว่าถ้าเป็นฮอจริงเนี่ยเราต้องห้ามตก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตกปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีผลในเรื่องของกระเป๋าตังค์ของเรานะฮะ <laughs> นะครับ เราก็ต้องสูญเสีย blade ไหนจะ spindle ไหนจะ main shaft นะครับ main gear เราจะต้องเสียค่าซ่อมนะครับ ก็โอเคสำหรับในคลิปวันนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่หลาย ๆ คนนะครับ ที่กำลังฝึกบิน 3D อยู่ ผมจะทำคลิปอย่างนี้ต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ จะค่อยๆขยับเลเวลขึ้นไปนะครับ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ จนแบบ เพื่อนๆเอาไปต่อยอดบินแบบ เป็น 3D จัดหนักๆ หรือว่าบินตามสไตล์ของใครแต่ละคนคืออาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ผมอาจจะเป็นคนที่ทอดสะพานให้กับมือใหม่นะครับ เอา basic ตรงเนี้ยเอาไปฝึก นะครับ แล้วก็ตั้งใจ ฝึกด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำหย่อแยะหย่อแยะแล้วก็เลิกนะครับ พอตกทีนึงก็ ขายทิ้งเลิกไม่เอาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากบิน 3D ได้นะครับ ต้องตั้งใจฝึกฝนนะครับ แล้วก็ต้องมีตังค์ด้วยนะครับไอ้ข้อนี้สำคัญนะครับ โอเคสำหรับในคลิปวันนี้นะครับ ผมก็ ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ดู เพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยในคลิปที่ผ่านๆมาเนี่ย เพื่อนๆเนี่ยชอบจะให้ผมรีวิวเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกบินแบบ 3D นะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะผมมาทางนี้แล้วนะครับ ผมจะได้ตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆต้องการแบบไหน ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆแบบนั้นนะครับ ส่วนทางด้านงานลูกค้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมขอคั่นไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวกับเจ้าตัว Huey นะครับไซส์500 เป็นแบบกล่อง H1 นะครับ กับวิทยุ Radio Link ราคาก็อยู่ที่ 32,000นะครับ ก็เอ้ยไม่ใช่ 32,000 โทษที ราคาอยู่ที่ 52,000นะครับ เป็นฮอมือ 2 แต่สภาพก็ ค่อนข้างจะโอเคมากๆนะครับ สำหรับในคลิปวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ กับ Huey 500 นะครับ สวัสดีครับ